คลิปนี้นะขอเอามาอัดให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่กำลังจะไปฉีดหน้าแบบไม่ได้มาตรฐานหรือเอาง่ายๆฉีดหน้ากับหมอกระเป๋าสวัสดีค่ะทุกคนนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่เป็นหน้านัทจริงๆเลยคือเรื่องมันเกิดขึ้นในสองอาทิตย์ที่แล้วนัทรู้ตัวนะว่านัทเป็นคนฉีดหน้ากับหมอกระเป๋ามามันก็จะเป็นช่วงๆแบบชนอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จะเจ็บมันก็จะปวดนัทก็ซื้อยาแก้อักเสบกินอยู่เรื่อยๆซึ่งกินอะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะยุบมันก็จะหายชีวิตนั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแต่ว่ารอบเนี้ยมันใหญ่ผิดปกติอะพอมีหัวใจขาวขึ้นมาก็กลัวเลยว่าอุ้ยแล้วสิวมันไปขึ้นบริเวณที่เราแบบเจ็บหน้าอยู่กลัวเดี๋ยวมันจะชนอะไรกันเราก็คิดเออมาหาหมอเพื่อให้แบบฉีดสเตียรอยด์ตรงหัวสิวให้สิวมันยุบก็เหมือนฉีดสิวปกติแต่พอมาเจอหมอหมอนี่ไม่ใช่สิวนี่คือหนองทั้งก้อนเนี่ยคือหนองนะไม่เชื่อหรอกจะเป็นหนองอะไรมันคือสิวหมอก็เลยให้นะไปสแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะคะคือเป็นการสแกนที่แบบจะเห็นทุกชั้นทุกมิติของหน้าเรานะช็อกเลยหลังจากเห็นผล เอ็ม อาร์ ไอ เพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่มากอะซึ่งหมอว่ามันคือประมาณสี่เซนเพราะบอกว่าเคสเนี้ยฉุกเฉินแล้วจากจะแค่กดสิวอะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะก็ต้องขอบคุณทางทีมแพทย์ของ The Art Hospital มากนะคะเพราะเห็นผล เอ็ม อาร์ ไอ อะเขาเรียกประชุมอาจารย์หมอผอหมอคือมาเลยอะแล้วก็บอกนะว่าต้องผ่าตัดด่วนคืนนี้เพราะถ้าคุณนัทปล่อยทิ้งไว้นิดเดียวอะถ้าหนองทะลุออกมาคือเรื่องใหญ่แล้วเพราะเชื้ออะไรที่อย่างมันจะลุกลามมันจะแบบแก้ยากแล้วคือจังหวะที่ฟังมันมันงงอะมันหลายเรื่องมันแบบเอ้ยอะไรอะต้องผ่าแล้วเอ้ยหน้าฉันกำลังจะเละเอ้ยแล้วงานฉันจะทำยังไงเพราะทุกคนก็รู้แล้วนะเป็นคนชอบทำงานเนาะซึ่งตอนนั้นมันเป็นวินาทีวัดใจแล้วว่าแบบจะเอาเงินหรือจะเอาสุขภาพนะเป็นคนรักเงินรักงานมากนะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราจะพูดคือสุขภาพมันสำคัญกว่ามากจริงๆนัทลางานไปเนี่ยเจ็ดแปดวันมันเป็นเป็นเงินหลายหลักมากอะแต่นะก็รู้แล้วมันไม่มีทางคุ้มพอถ้านานั้นมันเกินกว่าจะกู้ได้แล้วอะนะก็ต้องขอโทษลูกค้าทุกคนที่นัทดีลงานไว้ด้วยแต่ว่านี่มันเป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆพอเข้าห้องผ่าตัดไปอะหมอเปิดแผลออกมาแกหมอบอกว่าแค่กรีดนิดเดียวอะหนองมันทะลักออกมาแบบมีหนองอยู่ในนั้นอะสามสิบซีซีและอีกข้างหนึ่งที่นาคิดว่าไม่มีปัญหาแต่พอหมอเปิดออกมาก็เป็นหนองเหมือนกันแต่มาในรูปแบบที่เป็นเม็ดๆก้อนๆซึ่งนันนึกไม่ออกเลยว่าถ้านัทยังไม่ยอมผ่าตัดแล้วแบบเออมันจะขนาดไหนแบบเราไม่มีทางรู้เลยอะบางทีจากเรื่องเล็กๆที่นัทคิดว่าเป็นสิวเนี่ยมันลุกลามมาเป็นอย่างเงี้ยและที่นัทตั้งใจอัดคลิปนี้เลยอะอยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่แบบอยากฉีดหน้าอยากสวยอะขอร้องเลยเลือกทำที่ที่ปลอดภัยเถอะเพราะนัทไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครอีกเลยอะมันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วของนัทยังเป็นเคสที่ยังรักษาได้มันยังมีอีกหลายเคสมากที่รักษาไม่ได้แล้วหรือบางคนถึงขั้นเสียชีวิตจากอาการติดเชื้อแล้วนะก็ทำใจไว้แล้วนะคะว่าการที่เราปล่อยคลิปนี้ออกมาอาจจะมีคนมองเป็นเรื่องตลกเม้นถึงหน้าหรือเม้นบูลลี่อะไรต่างนัทจะผ่านมันไปให้ได้เพราะนัทรู้สึกว่านัทตั้งใจออกมาพูดเรื่องนี้เพื่อป้องกันให้คนจะได้ไม่ต้องเจอเรื่องหรือเกิดเรื่องที่มันเกิดกับนัทแบบนี้อีกอย่างน้อยถ้ามันช่วยคนไว้ได้สักคนสองคนน่ะนัทว่าคลิปนี้มันก็คุ้มแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ